นักวิทยาศาสตร์ของน่าซ่าดึงดันที่จะส่งข้อความชุดใหม่ขึ้นสู่อวกาศ จุดหมายคือใจกลางกาแล็คซี่ทางช้างเผือก ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นชุมชนอารยธรรมชั้นสูงของมนุษย์ต่างดาวในกาแล็กซี่ของเรา แม้จะได้รับการทักท้วงจากนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่ม ที่กังวลถึงความเสี่ยงในการส่งพิกัดโลกและข้อมูลเชิงลึกของมนุษย์ หากผู้ที่ได้รับข้อความเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ไม่เป็นมิตร การส่งภาพเปลือยชายหญิง การส่งเสียงดนตรีร็อก เสียงอึกทึก เสียงสัตว์ต่างๆ เสียงคำว่าสวัสดีจากนานาชาติ มนุษย์ต่างดาวอาจเข้าใจผิด คิดว่าเป็นการทะเลาะ หรือสังคมมนุษย์มีความขัดแย้งหรือไม่ ภาพเปลือยของมนุษย์ หรือเสียงอึกทึกที่น่าขบขันเหล่านี้ แสดงให้เห็นความไม่ใส่ใจในรายละเอียดของผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการสร้างข้อความเหล่านี้ การส่งข้อความใดๆ ไปหาคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จัก ต้องใช้ความรอบคอบ ระมัดระวัง และต้องจริงจังมากกว่านี้ น่าซ่าเตรียมส่งตำแหน่งของโลกสู่อวกาศ และอาจเป็นการจุดชนวนการบุกรุกของเอเลี่ยน ข้อความ Beacon in the Galaxy ที่น่าซ่าเตรียมจะส่งสู่อวกาศ จะถ่ายทอดข้อมูลเกี่ยวกับระบบสุริยะ พื้นผิวโลก และมนุษยชาติ โดยข้อความจะถูกส่งไปยังใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือก นักวิทยาศาสตร์ได้เตือนถึงปฏิกิริยาเชิงลบที่จะได้รับจากการส่งข้อความ โดยข้อความดังกล่าวจะมุ่งตรงไปยังเป้าหมาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของใจกลางทางช้างเผือก ที่ถูกระบุว่าเป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนอารยธรรมชั้นสูงต่างดาวมากที่สุด แผนการของน่าซ่าที่จะส่งตำแหน่งของโลกสู่อวกาศ อาจกระตุ้นให้มนุษย์ต่างดาวบุกโลกโดยไม่ได้ตั้งใจ นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำรู้สึกกังวลและเป็นห่วง ข้อความ Beacon in the Galaxy มีรหัสเลขฐาน 2 จะถ่ายทอดข้อมูลเกี่ยวกับระบบสุริยะ พื้นผิวโลก และมนุษยชาติ ไปยังส่วนหนึ่งของทางช้างเผือก ข้อความนี้จะมุ่งตรงไปยังส่วนหนึ่ง ซึ่งถูกระบุว่าเป็นชุมชนของมนุษย์ต่างดาว และอารยธรรมชั้นสูง อย่างไรก็ตาม แอนเดรส แซนเบิร์ก นักวิจัยอาวุโสของสถาบัน Future of Humanity Institute ของออกซ์ฟอร์ด ได้เตือนอย่างหนักแน่นเกี่ยวกับการส่งข้อมูลไปยังอวกาศในครั้งนี้ เขาบอกกับ The Daily Telegraph ว่า แม้ว่าข้อความที่จะไปถึงอารยธรรมมนุษย์ต่างดาว อาจจะใช้เวลานานและมีโอกาสน้อย มันมีผลกระทบสูงจนคุณต้องเอาจริงเอาจังกับมัน รวมถึงข้อความและรายละเอียดต่างๆที่ถูกส่งออกไป เซนเบิร์กกล่าวว่า ข้อความมีผลกระทบอย่างมากต่อมนุษยชาติ ต้องดำเนินการอย่างจริงจัง การส่งข้อมูลเกี่ยวกับคำทักทาย ภาพโป๊ เสียงเพลง หรืออะไรก็ตามที่รู้สึกว่าตลกขบขัน ในการค้นหาชีวิตนอกโลก นั่นแสดงให้เห็นว่าข้อความเหล่านี้ถูกปฏิเสธที่จะดำเนินการอย่างจริงจัง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าละอายมาก ทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อมวลมนุษยชาติ ดร.เซนเบิร์กกล่าวเสริมว่า เนื่องจากความยากในการสำรวจอวกาศระหว่างดวงดาว ข้อความที่ได้รับแม้กระทั่งจากอารยธรรมที่ก้าวหน้ามาก ก็อาจมีค่าน้อยกว่าโปสการ์ดที่พูดว่า หวังว่าคุณจะอยู่ที่นี่ ความหมายของเขาก็คือ เราเพียงต้องการค้นหาว่ามีใครอยู่ในจักรวาลนอกเหนือจากเราหรือไม่ แต่การส่งข้อมูลรายละเอียดของโลกอาจเป็นหายนะ โทบี้ ออตได้โต้แย้งในลักษณะเดียวกัน เขาเขียนในหนังสือ The Principle ที่ตีพิมพ์ในปี 2020 ได้วิเคราะห์ความเสี่ยงที่มีอยู่ของอนาคตมนุษยชาติ และกล่าวว่า อารยธรรมที่เราสามารถเข้าถึง และอ่านข้อความที่เราส่งไปได้ อาจเป็นศัตรู เขากล่าวเสริมว่าเรามีหลักฐานน้อยมากเกี่ยวกับความเสี่ยงนี้ว่าสูงหรือต่ำ และไม่มีความเห็นพ้องต้องกันทางวิทยาศาสตร์ เนื่องจากด้านลบอาจมีขนาดใหญ่กว่า ฉันไม่รู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีเลย ในการก้าวย่างสู่การติดต่อกับอารยธรรมต่างดาวในลักษณะแบบนี้ เซนเบิร์กกล่าวว่า การส่งข้อความที่ไร้สาระ เสียงเพลง คำทักทาย หรือภาพโป๊เกี่ยวกับมนุษย์ ซึ่งบ่งบอกว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังข้อความเหล่านี้ ปฏิเสธที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับมันอย่างจริงจัง ข้อความที่วางแผนไว้จะจบลงด้วยคำเชิญให้มนุษย์ต่างดาวตอบกลับ นอกจากนี้ยังรวมถึงแนวคิดทางคณิตศาสตร์ และกายภาพขั้นพื้นฐาน เพื่อสร้างวิธีการสื่อสารที่เป็นสากล และยังมีข้อมูลเกี่ยวกับองค์ประกอบชีวเคมีของสิ่งมีชีวิตบนโลกอีกด้วย และที่สำคัญมันยังจะถ่ายทอดตำแหน่งของระบบสุริยะที่เกี่ยวข้องกับกระจุกดาวหลัก ตลอดจนการแสดงระบบสุริยะแบบดิจิทัล พื้นผิวโลก มนุษย์ ชายและหญิง บีคอนได้รับการออกแบบโดยโจนาธานเจียง นักวิทยาศาสตร์จากห้องปฏิบัติการ Jet Propulsion Laboratory ของนาซาและเพื่อนร่วมงานของเขา เจียงกล่าวโต้นักวิทยาศาสตร์ที่ให้ความเห็น โดยเขากล่าวว่าสปีชีส์ที่มีความซับซ้อนเพียงพอที่จะบรรลุการสื่อสารผ่านจักรวาลที่สามารถรับข้อความของเราได้ ก็มีแนวโน้มที่จะได้รับความร่วมมือในระดับสูงระหว่างกัน และพวกเขาจะทราบถึงความสำคัญของสันติภาพและความร่วมมือ เราอาจได้เทคโนโลยีก้าวกระโดดจากพวกเขา และพวกเขาอาจแนะนำเราเกี่ยวกับสถานการณ์ เกี่ยวกับวิธีแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆบนโลก ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้ง หรือสภาพอากาศที่โลกกำลังเผชิญอยู่ การส่งคลื่นวิทยุไปในอากาศล่าสุด ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเรานั้นอาจไม่ได้เกิดขึ้นในเร็ววัน เพราะมนุษย์อาจจำเป็นต้องรอนับแสนปี เพื่อได้รับการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวจากการวิเคราะห์ของนักวิทยาศาสตร์ ดังนั้นพวกเขาจึงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับข้อความใหม่ที่ส่งไปในอวกาศเพื่อติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว จากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ มนุษย์จะได้รับผลกระทบโดยต้องใช้เวลานานถึง 400,000 ปี ก่อนที่มนุษย์ต่างดาวจะตอบสนองต่อความพยายามในการติดต่อของมนุษย์ รายงานใหม่ล่าสุดของผู้เชี่ยวชาญด้านอวกาศ ระบุว่าการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวอาจต้องใช้เวลานานถึง 400,000 ปี ทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติที่นำโดยนาซาที่ออกมาล่าสุด เกี่ยวกับแผนที่จะส่งข้อความไปยังดาวฤกษ์ที่อยู่ห่างไกล ผ่านคลื่นวิทยุ เพื่อพยายามเข้าถึงรูปแบบชีวิตนอกโลก ในบริเวณที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นชุมชนของอารยธรรมต่างดาวที่ใหญ่ที่สุด ตรงใจกลางกาแล็กซี่ ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าตรงบริเวณดังกล่าวน่าจะเป็นชุมชนที่หนาแน่นที่สุดของอารยธรรมนอกโลก หากมีอารยธรรมมนุษย์ต่างดาว พวกเขาน่าจะรวมตัวกันอยู่ตรงใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา ในขณะที่เราอยู่รอบนอก พวกเขาจึงไม่ได้สนใจหรืออาจตกสำรวจ กลุ่มนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญอื่นๆ คาดว่าไม่น่าจะได้รับการตอบสนองในช่วงชีวิตของพวกเขา ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์ในรุ่นหลังๆที่จะหาทางรับมือกับพวกเขาที่อาจมาในอนาคต แท้จริงแล้วการได้ยินการตอบรับจากรูปแบบชีวิตที่ชาญฉลาด ซึ่งจะเข้าใจข้อความนั้นอาจใช้เวลานานหลายแสนปีในการตอบ แต่ระยะเวลาที่สั้นที่สุดที่พวกเขาอาจตอบเราได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ปี จากดาวเคราะห์ที่ใกล้ที่สุดที่สัญญาณส่งไปถึง และนักวิทยาศาสตร์คาดว่าเป็นดาวเคราะห์ที่อาจมีอารยธรรมชั้นสูงอาศัยอยู่ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ